ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเลยนะกรรมการก็เรื่องหนึ่งนะครับที่มันท้ายเราเซ็งอ่ะเรื่องหนึ่งแต่เรื่องหนึ่งเนี่ยก่อนที่มันจะไปถึงกรรมการเนี่ยน้องทวีชัยสองห้าสิบดวงมาผมนะก่อนที่จะไปถึงกรรมการเนี่ยคือแมนยูเองก็ต้องโทษตัวเองด้วยครึ่งแรกอ่ะโอกาสมึงโคตรเยอะเลยมึงยิงกันไม่ได้เลยมึงยิงกันไม่คมมึงโคตรเปลืองเปลืองชิบหายเลยโอกาสเยอะมากเวสต์แฮมนี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะมึงยิงกันไม่เข้าโดยเฉพาะไอ้ดาโลเนี่ยจ่อๆมึงยิงไม่เข้ามึงยิงไม่ตรงกรอบกูเหลือจะเชื่อโกเขาไม่มีด้วยมึงยิงไม่เข้าแล้วอีกแล้วนะครับประตูที่เสียตีเสมอพื้นที่ใครดาโลอีกแล้วแต่ผมก็ไม่อยากจะโทษมันมากนะแต่ต้องมีแม่งอีกแล้วเนี่ยเนี่ยนัดนี้อีกแล้วนะดาโลอีกแล้วทุกแมตช์เลยต้องมีมึงกานาโชก็เปลืองก่อนจะไปถึงตรงนั้นอ่ะเราควรปิดเกมแต่ครึ่งแรกแล้วแหละจริงๆเราก็ต้องโทษตัวเองด้วยส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเราก็ต้องโทษตัวเองด้วยที่โอกาสมึงเยอะมากมึงทำไม่ได้สักลูกเหลือจะเชื่อมากจ่อๆทั้งนั้นเลยไม่ได้แบบว่าเฉียดฉิวหรือว่าอะไรนะจ่อๆทั้งนั้นเลยกานาโชนี่สองทีเลยยิงชนคานลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งก็ยิงแปรออกดื้อๆอ่ะฮอยลุนพอเข้าใจจังหวะนั้นคือล็อกเข้ามาโกมันออกมาเร็วอ่ะยิงติดตัวมุมไม่มีแล้วอ่ะเข้าใจแต่ดาโลนี่แม่งโคตรจะโล่งเลยยิงออกแต่ใกล้ครึ่งหนึ่งก็อย่างที่เราเห็นนะฮะอะไรครับอย่างที่เราเห็นฮะเราคือถ้าแพ้แบบแมนยูเล่นไม่ดีเวสต์แฮมเล่นดีแล้วเวสต์แฮมมายิงได้เนี่ยผมจะไม่หัวร้อนอะไรเลยนะผมจะไม่ติดอะไรเลยแต่นี่กรรมการแม่งเล่นกูอีกแล้วอ่ะคือแพ้อย่างนี้มันน่าโมโหนะเว้ยมันไม่ได้แพ้เป็นเพราะเวสต์แฮมหรือแมนยูแต่เป็นเพราะมือที่สามอ่ะเข้ามาเกี่ยวอ่ะเอาเป็นว่านะครับถ้าใครบอกว่าเฮ้ยโทษกรรมการนะอ้างกรรมการนี่นั่นนะขอให้คนที่แม่งพูดมึงเจออย่างนี้มั่งแล้วกันนะแล้วมึงจะได้เข้าใจนะครับผมขอให้เจอบ้างแล้วกันคือถ้าแพ้แบบเล่นกัน open play สองทีมเนี่ยผมไม่ว่าเลยจริงๆแต่เมื่อมันแพ้อย่างเงี้ยมันรับไม่ได้ว่ะเอาพูดตรงมันรับไม่ได้จริงๆมันสองนัดแล้วว่ะกรรมการมาแบบเนี้ยมันสองนัดแล้วนะนัดที่แล้วแม่งก็ทิ้งแล้วอ่ะคือแค่เล่นจังหวะสุดท้ายมึงก็เป่านกหวีดหมดเวลาหมดครึ่งแรกมึงเอากองหลังกูออกเฉยเลยแล้วกูก็โดนยิงนัดนี้เอาอีกแล้วแฮนด์บอลผู้เล่นเวสต์แฮมแท้ๆแดนนี่อิงแต่มึงเป่าจุดโทษให้กูโดนจุดโทษสุดยอดยกนิ้วให้เลยฮะนี่ ยกนิ้วให้เลยสุดยอดจริงๆขอให้เวงเจอกันบ้างนะครับขอให้เจอกันบ้างนะแล้วผมจะบอกให้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพอถ้าใครโดนบ้างนะไม่ต้องมาถามหาความเห็นใจนะและต่อให้แม่งเจอความอยุติธรรมอะไรก็ตามแต่เหอะกูจะขยี้ไม่สนด้วยจริงๆกูจะขยี้ให้เละเลยจำวันนี้ไปแล้วกันจริงๆแม่งให้จำตั้งแต่นัดที่แล้วด้วยวันนี้จำไปอีกแมตช์หนึ่งนะว่าพูดอะไรไว้นะครับวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะครับวันนี้แมนยูแม่งเสียผลประโยชน์ไปซึ่งแม่งเสียบ่อยมากปีที่แล้วนี่เสียโคตรเยอะปีนี้เอาอีกแล้วไม่เคยได้ประโยชน์กูไม่ได้อยากได้ประโยชน์จากกรรมการหรอกแต่มึงก็อยากให้กูเสียผลประโยชน์สิแม่งตลอดเลยเห็นทีมกูเป็นคอนเทนต์นึงไงวะไอ้ห่าเด็กลิเวอร์พูลที่ดีๆก็มีนะเออนี่เข้าใจครับไอ้ที่มันก็ที่กะเลกะลาดเนี่ยตามที่เห็นแหละก็แล้วแต่ครับเต็มที่เลยก็ไม่เป็นไรครับเด็กผีก็คิดว่าช่วงนี้แม่ง พระศุกร์เศร้าพระเสาร์ก็แทรกจริงคือดวงแม่งแบบไม่ดีจริงฮะเจอเหตุการณ์อะไรแบบแย่ๆอย่างเงี้ยสองนัดติดแล้วเนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็หวังว่านัดนี้ควรเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะที่กูจะต้องเจออะไรแบบเนี้ยนะกับกรรมการเนี่ยขอเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะกูไหว้แหละนะโอ้อย่าไปหงายกรรมการกรรมการเลยอ่ะก็ก็อย่างหงายแล้วกันนะเวลาโดนบ้างอย่างหงายนะครับทีมอื่นโดนใครโดนอ่ะใครโดนแบบแมนยูเหรอมีใครโดนแบบนี้ไหมเห็นเหรอมีด้วยเหรอยังไม่เห็นใครสักทีมนะที่โดนแบบอารมณ์แบบเอานักเตะกูออกกันไงที่มึงเล่นอีกจังหวะนึงก็เป่าแล้วอะอย่างนัดที่แล้วเงี้ยมึงเอาเนี่ยและอย่างนั้นเนี่ยแฮนด์บอลก่อนแล้วมีแฮนด์บอลมีอะไรแล้วการปะทะไม่ได้เป็นการเสียบหรืออะไรเป็นการปะทะกันแบบต่างคนต่างเข้าชนกันจุดโทษแม่งห้าสิบห้าสิบนะมันไม่ใช่แบบเป็นจังหวะแบบอู้เดลิฟแม่งเสียบแล้วล่วงไม่ใช่แถมแฮนด์บอลอย่างห่าโอ้เดี๋ยวจะเชื่อเอาเหอะถ้าคิดว่าอ่าไงก็ไงกูไม่ได้หงายการ์ดครับพี่ไม่ได้หงายการ์ดครับนี่พูดเรื่องจริงเลยก็อย่างที่ตาเราเห็นครับก็แค่นั้นเองส่วนใครจะเห็นใจไม่เห็นใจอันนี้แล้วแต่ไม่ได้ถามว่าหาหาความเห็นใจจากใครอยู่แล้วฮะเพราะรู้อยู่แล้วครับคนเห็นใจมีนะครับมีเยอะคนไม่เห็นใจมันก็มีอันนี้ก็ปะปายกันไปแล้วกันแล้วแต่ครับนะใครเห็นใจก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยที่เข้าใจเอ้ยถ้าเวลาระยะห่างหน่อยแล้วมาโดนเนี่ยจะไม่ว่านี่แม่งสองนัดติดเลยนะจากกรรมการเนี่ยมันมันเกินไปมันเกินไปจริงๆสองนัดติดเลยอ่ะมันทุเรศอ่ะอ่ะน้องสภาโชคนะครับส่งสายมาด่วนว่าผมนะสู้ๆครับจานจากเด็กหงครับพี่ชายของมากเลยนะอ่ะน้องสุกเกษมมาส่งยี่สิบมากครับเป็นกำลังใจให้ครับจากเด็กหงของมากเลยน้องชายขอบมากครับน้องวีรพัฒน์นะฮะอ่ะเด็กลิเวอร์พูลดีๆก็มีเยอะนะขอบคุณมากเลยน้องชายทุกๆคนอ่ะน้องคิวินมาดานส่งห้าร้อยด่วนมากแล้วผมนะเดี๋ยวเรามาเชียร์กันใหม่แล้วกันครับทุกคนนะผมบอกเลยนะเนี่ยผู้จัดการทีมไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวตัดออกไปได้เลยฮะผมโทษได้อยู่สองอย่างคือเนี่ยนักเตะแม่งยิงกันไม่คมเองโอกาสมึงเพียบเลยเขาวางแผนมาให้มึงดีมากแล้วอะมึงยิงกันไม่ได้แล้วก็อีกนึงก็คือมือที่สามนั่นแหละกรรมการเนี่ยอีกแล้วเนี่ยกูโทษอยู่แค่สองอย่างนี่แหละมันไม่มีอะไรต้องไปโทษเทนฮากหรือผู้จัดการทีมได้เลยฮะแผนนี่วางมาดีมากแล้วด้วยยิงกันไม่ได้เองต้องโทษใครอีกอะอ่ะน้องธรรมกรครับส่งสามร้อยด่วนมากผมนะ เอ บี บี โอลิเวอร์ครับเออขอบคุณทุกๆคนมากๆครับทั้งเด็กแมนยูและลิเวอร์พูลนะฮะที่ส่งแรงใจนะครับแล้วก็มาร่วมเชียร์นะบางคนก็เห็นใจแล้วแมนยูแม่งผลงานไม่ดีเลยอะนะครับนะไอ้น้องๆนะฮะเด็กลิเวอร์พูลก็เห็นใจแล้วคือก็ช่วยเราเชียร์แล้วนะครับบางคนก็ช่วยเชียร์บางคนก็ช่วยแช่งอันนี้แล้วแต่ไม่เป็นไรเด็กผีก็ให้แรงใจทีมเรากันทุกคนนะครับอันนี้ก็ยอดเยี่ยมก็ให้แรงใจต่อไปครับเดี๋ยวมันจะดีขึ้นครับเก็บแรงแค้นเก็บสิ่งนี้ไว้และเป็นพลังในเกมหน้าแล้วกันฮะเกมหน้าเราต้องกลับมาให้ดีกว่าเดิมต้องกลับมาให้ดีกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องของการจบสกอร์นะขอแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยร่วมแรงร่วมใจส่งแรงเชียร์กันนัดหน้าแล้วกันฮะ
Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี เลือกรับส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท ผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือฟรี Suzuki Maintenance Service Suzuki Warranty บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปี วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช